สวัสดีค่ะ ช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar นะคะ ก็วันนี้ค่ะเราก็มาหนองปลานะคะ เรามาลูหมูนะคะ และเราก็จะมาเก็บเก็บไม้อะค่ะ ไปทำเอ่อโรงเห็ดมินิด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ
ดูเป็ดสิสวัสดีนะคะทุกท่านค่ะดูเป็ด มันนั่งตากแดดอะเนาะ อันนี้เป็นน้ำฮองในบนห้องเจือกำไทยคลองเนาะ
คลอง
น้ำคลอง คลองไหลแล้วนะคะ
ฝนตกแห้งอะเนาะ
ฝนตกแห้ง โอ้เป็ดเนี่ยมีความสุขเตะแต่ละ โอเคได้ยินเสียงหมูละ นิ่นๆเข่าตั้งเลย
เขาตั้งในแรกเขายางนิดนึงอะ
ได้ละ
น้ำคลองไหลอันไหนแห้งนะ
ฝนตกหนักโลสองวันไหน อโลสามโลยโปอ่ะ
แล้วเราก็ขับเก้งอันไหนนี่
เออ
เขามาอะไร
ไหลเออ โอ้
ขึ้นมาไว้เจ้า
ใจอ่ะ
มันมึน
อืม
บอกอย่ามากเลย
น้ำห้องขึ้นสูงเนาะ
มาเข้ามาเขาเดียว
โลเขาหน้าเป็นสมมติเนาะ เป็นเป็นมัมมี่เตะ
เมเมของมันร่อน
อ๋อน้ำน้ำมันล้นอ่ะเนาะ โอเค คุณพ่อเริ่มเอาผักบุ้ง
ค่ะ
มาปลูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมเนี่ยเนี่ย
น้ำพองไหลแห้งเนาะ
มาป้าตายเอาสองตน อโลมะพร้าวเนี่ยอุตส่าห์สั่งที่ประเทศไทยมา มะพร้าวน้ำหอมอ่ะ นี่
เออต้นน้ำหังเนาะ
เออน้ำห้างอะเห็ดซิลี่ต้องตักทิ้งไหม
กำกำเป็นมาตักอะ
เดี๋ยวค่อยมาตักอ่ะ อยู่กับธรรมชาติมีผีเสื้อด้วยนินๆ บัตเตอร์ฟลาย เออในในต้นต้นอันไหนเริ่มเริ่มใหญ่อ่ะ น้ำขังอ่ะเราเห็นเสือ
เอากำเอาก็เอา
อืม
ตักตักออกอะไรนี่
อ่ะ นั่นนั่นนั่นมีตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง มะพร้าวน้ำหอม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูหมูก่อนว่าหมูโตมาขนาดไหนแล้ว บรรยากาศดีดี
มีเหรอ
อืมก็เมื่อวันก่อนเรามา อันนี้ไปเยอะไงเรามาเก็บไปเยอะไง ก็มีอยู่นี่ อันนี้เล็กอยู่ไม่เอาแล้วเนาะ มันยังออกมาใหม่เตย มาหอยนี่ภาษาไทยเรียกยังไงอะมาหอย <laughs> มาหอยอะ <laughs> เออมะระขี้นก <laughs> หัวเราะทำไมก็เขาเรียกมาหอยไง <laughs> มะระขี้นกอะเนาะมะระขี้นกเออคุณยายชอบกินแต่เรากินไม่เป็นหรอกมันมันขมนะมาหอย <laughs> มะระขี้นกนะคะ เยอะเลย นินนินไม่เอาตะกร้ามา
อืมก็เอาใส่ถุงนะ
อะอันนี้แก่แล้วกะ
อืม
อันไหนแก่เอาเยอะ
อืม
ไหววะกินไหววะ
อืม
มาหอยมาหอย นี่ อันนี้มันเล็กอยู่มันเล็กมันยิ่งอร่อยเนาะมันอ่อนไหนมันขึ้นอร่อยเริ่มเหรอ
มันนุ่มมา อืม
แดดร้อน มองไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะขนาดใส่แว่น <laughs> ขึ้นมา โอ้ นินนินต้องไปเอาตะกร้ามาให้เจเจอ่ะ ไอพี่จะกดตกหนองซะ <laughs> อายะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมูกันเนาะเก็บเอ่อเดี๋ยวไปดูหมูแล้วก็ไปเก็บมะเขือเพิ่ม จะเอาต้นมะเขือไปปลูกที่หลังบ้านเราที่ที่อันนี้ด้วย ดูซิผักกาดอะ เป็ดมันกินหมดแล้ว <laughs> เป็ดมันกินหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ส่วนอันนี้คือผักถั่วน้อยนะคะเอ่อถ้าภาษาไทยก็จะเรียกผักถั่วลันเตาเป็นถั่วลันเตาอะเนาะก็มันแก่แล้วนะคะแล้วก็เป็ดมันอะมันมากินเยอะเนาะก็ ก็ปลูกให้เป็ดมันกินไปเพราะเราก็เก็บกินเยอะแล้วนะคะ พี่ก็เก็บไปไหม
พริก
ที่บ้านมีอยู่
เมื่อว่าเขาตะเก็บกันน้ำนมหือมาซื้อนะเข้ามานะ
เออ เราเก็บไปเยอะอยู่เนาะไม่เอาแล้วเนาะ
อ่า มาเอาเถอะ
สุกๆจากต้นออร์แกนิก เสียดายสีแดงๆเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะเก็บอันนี้ผักสวนครัวไปฝากคุณยาย อันนั้นแก่แล้วเนาะ อันนี้นี่
ไหลเออไหลเออ
ไหลย้อนนะนะ
ไหลเออไหลเออโอเค
ยังไม่แก่ใช่ไหม
ยังยัง
ถ้าตกคลองไปทำยังไง นี่ อันอันนี้แก่แล้วกะ ฮะ
อืม
เนาะ ยังไม่แก่ งั้นก็อันนั้นก็ได้อยู่ยังไม่แก่นะพี่ว่า
เอามาเลย
เอาไปได้หน่อย
เอาไป
ทำไงดีอะ นี่มีถั่วด้วยแต่ว่าถั่วยังเล็กอยู่นะ บนห้องถั่วสังอะถั่วฟักยาวปะไม่ใช่ เนี่ย ฮะ
ถั่วสายเสือ
ไม่รู้ โอ้โหคล้ายๆถั่วฟักยาวเปล่า ไม่ไม่น่าจะใช่เนาะ เนี่ยซุมซุมมาดูสิ เขาเรียกถั่วอะไรอะ ถั่วแตบปะ
มันจะโทษแป๊บ
มันจะถั่วแตบเนาะ เหมือนถั่วฟักยาวอะนะคะ โอเคมาค่ะ ไปดูหมู นอนอยู่ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย ฮัลโหลฮัลโหล ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย กินกินนอนนอน <laughs> เป็ดตัวน้อยๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องเดินกลับทางเดิมหน่อย <laughs> ให้พ่อเหลาไม้ให้นะคะ ให้พ่อเหลาไม้ให้จะเอาไปทำเป็นโรงเรือนเห็ดมินิ เน้นๆช่วยอะไรนั่นน่ะช่วยยุ่ง
ช่วยอยู่ ช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มันมันร้อนเกินไปเนาะพ่อนุ่งผ้าสลงตัวเดียว เสื้อไม่ใส่ละ สวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้าน นี่ก็จะมีก็จะมีต้นเผือกนะคะมีต้นพริกอันนี้อันนี้ต้นอะไรอ่ะ จะใครอ่ะ
อืมขิง
มันจะขิงเนาะต้นขิงอ่า แล้วก็แม่เท้าเห็ดฟาง สวน <laughs> แม่เท้าเห็ดสวน นะคะแม่เท้าปลูกเอ่อต้นข้าวโพดด้วยมีมีต้นน้อยหนาด้วยถั่วก็มีนะถั่วนะคะเอ่อส่วนอันนี้ต้นผักลันเตานี่แห้งแล้วเดี๋ยวนี่จะมาปลูกต้นมะเขือกับเอ่อยมปตี กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวนะคะเดี๋ยวนี่กับน้องชายจะช่วยกันฟันต้นข้าวโพดแห้งก่อนอันนี้ต้นผักกาด นี่มีทางนี้ด้วย อันนี้คือ ปัญหาซะ
ผักแมว
ผักแมว <laughs> ผักแมวกันเนาะแม่เฒ่าใน ผักแมวในมือเออ นี่มีฝั่งนี้ด้วยลกเลยอันนี้เป็นต้นขิงเนาะ ไอ้ถั่ว
ปูยาว
ถั่วยาว <laughs> นะถั่วยาวนะถั่วฟักยาวนะค่ะ ไปอารมณ์ไม่เถาเล็ดใหม่เก้เออ
เล่นไหนไม่เป็นแบบตายอะ
เล็ดใหม่จุดต้นยาวไป โอ้ตั้งแต่เอาเสื้อแขนยาวมาเกิน
อืมไปทำให้เห็ดอย่างแบบไป
เออเฮเดอร์เฮเดอร์
ดูนะยำดูนะยำ
ยายไม่ให้ทำยายบอกว่าไม่ต้องมายุ่งว่ะแต่ว่าจะมาช่วยไงเดี๋ยวไปเอาเสื้อแขนยาวมาก่อนแดดร้อนมากโอเค ไม่หาอันต้นมะพริกอันแห้งเจ้านั่นก็แปดโย
อืมก็เรียนสองมัน
ก็ต้นมะพริกมันพริกมันไม่ออกแล้วไงมันแห้งอะวะ
จะออกจริงมาจึงโนมามา
มันสูงปนตีในอะ ไปเอาเสื้อแขนยาวกับหมวกมาแล้ว ช่วยคุณยายยายบอกไม่ต้องมายุ่ง <laughs> ช่วยกันเนาะจะได้เสร็จเร็วๆ เอาต้นข้าวสารดีหน่อย หลบขุดปะหักมันออกกันโย
ใจมันเอามาโค้นั่น
ต้นยาวนี่ขึ้นหลายได้หลายว่ะ ผักกัดนี่ก็มันได้กินแล้วนะ นี่เมื่อกี้ไปเอาต้นมะเขือมะเขือยาวที่เอ่อหนองปลามาเนาะเดี๋ยวเราจะปลูกรอบๆริมรั้วเนี่ยใจเอาโคมาเลย ให้น้องไปเอาเขาเรียกอะไรโคว่ายอะ เขาเรียกอะไรกระจอบเหรอ
เสียนะไม่ใช่
เสียนเสียไหม ใจขุดเป็นหลุมเป็นหลุมปันปี ปลูกใกล้ๆต้นพริกนี่ มีสิบหลุมเนอะจ้ะ เห็ดสิบหลุมไหลมาสิบต้น หลุมมาอีกอะ อ๋อมีมดด้วย มีใส่เลินจ้อม ทำมีใส่เลินนี่แสดงว่าดินมันดีเนาะ
อืม
เน้นๆปลูกไหม
อืมคือใจปลุกก่อนนะ
เน้นๆเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสวน เอาน้ำมาหดตีตึงเหนือเราเนื้อใจนะ ต้นสุดท้ายอ่ะ โอเค อันนี้อันนี้เป็นพริกเนาะ เมื่อกี้นี้เด็ดไปละเยอะเลย นี่ ออร์แกนิกปลูกที่สวนเองคุณยายปลูกไว้ เดี๋ยวไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำโรงเรือนเห็ดมินิ นะ ในฉบับของเรา
ไปหดน้ำมา
นี่พริก พริกออร์แกนิกปลูกเองนะคะเดี๋ยวเก็บไปที่บ้านก่อน โอเคกลับบ้านแล้ว
เข้าสวนกระปุกมะเขือยาว
หลังจากเข้าสวนอ่ะหลังจากไปปลูกมะเขือนะคะไปถอนหญ้าในสวนมาแล้วน้องๆก็มาทำโรงเรือนเห็ด จะสำเร็จไหม <laughs> คุณยายนั่งให้กำลังใจแม่เฒ่านั่งให้กำลังใจ แม่เฒ่าเฮอนายโยกระถอนหญ้ามา
เออค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
อ่าน้องๆช่วยกันทำโรงเรือนเห็ดมินิอยู่นะคะเราจะเลี้ยงเห็ดเห็ดฟางกันเนาะ ไอเห็ดนางฟ้าเนาะ
อ่าใช่ เห็นยังเดียวอันนั้นคือ
อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะก็คือใช้ตอก ไม่ไม่ไม่ใช้เด็กเลยนะใช้ตอกเอง ใช้ตอกมัดแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เชือกเชือกสีแดงๆนี่มัดใช่ไหม ไม่ถามว่าคือเอาสังกอง
เอาใหม่มายัน
ตอนแรกน้องๆบอกน้องๆจะทำสุดท้ายแม่เฒ่าเป็นคนทำ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง handmade เนาะโรงเรือนมินิ handmade ได้ในติดที่ไหนเองค่ะ เอามา มันออกกัน ไหนว่าเนี่ย นี่ทางน้ำมันเนี่ยอ๋อนี่น้ำมัน
เห็ดยาว่ามยาวเตอ
ยาวๆแต่มันก็ประสบผลสำเร็จเตอ ไม่เห็นซื้อ ติดไม่ได้อ่ะ
กูมันปลิวอะ
เออ กันปลิว ทำแบบ ยังไงลองเห็ดอีชั้น อืม
ใช้เอานิ้วกำมือไปเอาฟังเลย
เอาเหียบกับมือปันเม็ดเถาพังละ นี่
เอาอันนี้ขายมาก็มีอันคุณ
โอเคนอนไหนกันเนาะที่ฉีดน้ำเห็ดอะค่ะที่ที่ฉีดน้ำอะ ไม่มี <laughs> เอ่อร้านดอกไม้เขาก็ปิดเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณยายก็เลยทำแบบนี้ให้แบบง่ายมากเลย ดี ไอ วาย นะแม่เท่านี่แบบทำให้แบบอันนี้มากเลยเนาะ โอเค ปลุก ถูกวิธีหรือเปล่าไม่รู้นะลองผิดลองถูกครั้งแรกเนาะนี่อันนี้อันฉีดน้ำเห็ด <laughs> โอเคงั้นก็ ลาแล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar ด้วยนะสวัสดีค่ะ